เรื่องเล่าดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ในดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่สว่างไสวไปด้วยแสงอาทิตย์ มีตำนานที่เล่าขานกันว่าผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ เป็นผู้ที่ได้รับพรจากเทพแห่งพลังและความเป็นผู้นำ เทพองค์นี้เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงแรงกล้า ให้พลังงานและชีวิตแก่ทุกสรรพสิ่ง ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์จึงมีคุณสมบัติพิเศษที่เต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจในตัวเอง ลักษณะพิเศษ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักมีลักษณะนิสัยที่เปี่ยมไปด้วยพลังและความมั่นใจ พวกเขาเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ มีความสามารถในการนำพาผู้อื่นไปสู่ความสำเร็จด้วยความกล้าหาญและการตัดสินใจที่เด็ดขาด พวกเขามักจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิต และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมายเหล่านั้น ด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่ การงานและการเงิน ในด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักจะประสบความสำเร็จในอาชีพที่ต้องการความเป็นผู้นำและการตัดสินใจอย่างมั่นใจ เช่น ผู้บริหาร นักการเมือง หรือผู้นำทางธุรกิจ พวกเขามีความสามารถในการวางแผนและมองเห็นภาพรวม ทำให้สามารถจัดการงานที่ท้าทายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านการเงิน ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มักจะมีความสามารถในการจัดการการเงินได้อย่างมั่นคง พวกเขาไม่กลัวที่จะลงทุนในสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่ามีศักยภาพ และมักจะได้รับผลตอบแทนที่ดีจากการตัดสินใจที่กล้าหาญ ความรักและครอบครัว ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์มีความรักที่มั่นคงและซื่อสัตย์ พวกเขาเป็นคู่รักที่ให้การสนับสนุนและพร้อมที่จะปกป้องคนที่พวกเขารัก ครอบครัวเป็นสิ่งที่มีความสำคัญยิ่งในชีวิตของพวกเขา พวกเขามักจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ครอบครัวมีความสุขและมั่นคง ข้อคิดและคำแนะนำ สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ การรักษาสมดุลระหว่างความมุ่งมั่นในการทำงานและการดูแลความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นสิ่งสำคัญ ควรให้เวลากับคนที่รักและครอบครัว เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและอบอุ่น นอกจากนี้ ควรเรียนรู้ที่จะผ่อนคลายและเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น เพื่อการตัดสินใจที่ดียิ่งขึ้นในชีวิต กดติดตามเราเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณสนุกและได้รับความรู้ในทุกๆวันนะคะ